กลางเวทีที่เปี่ยมไปด้วยแรงปะทะของอาวุธมวยไทย กรรมการคือผู้ที่ยืนอยู่ในจุดที่อันตรายที่สุด และต้องมีสติที่มั่นคงกว่าทุกคนในสนาม เขาไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้ตัดสิน แต่คือผู้ปกป้องชีวิตนักมวยในทุกเสี้ยววินาที ทุกการเคลื่อนไหวของนักมวย หรือการล้มกระแทกพื้นล้วนอยู่ในสายตาของเขาอย่างไม่พลาดแม้แต่น้อย ดวงตาคมจับจ้องไปทั่วเวที พร้อมร่างกายที่พร้อมพุ่งเข้าหานักมวยได้ทันท่วงทีที่เกิดอันตรายไม่มีลังเล ไม่มีชั่วขณะที่ช้าเกินไปแม้แต่เสี้ยววินาที เมื่อเสียงหมัดสุดท้ายกระแทกเข้าที่ปลายคาง กรรมการจะเป็นคนแรกที่พุ่งเข้าประคองนักมวย ปิดบังร่างกายของผู้ล้มจากการโดนโจมตีซ้ำ ภาพเหล่านี้คือความงดงามของสัญชาตญาณแห่งความรับผิดชอบที่สั่งสมจากประสบการณ์ และหัวใจที่รักในศิลปะมวยไทยอย่างแท้จริง และไม่ใช่แค่คนไทยเท่านั้นที่รับรู้ถึงเรื่องราวเหล่านี้ ชาวต่างชาติจำนวนมากก็รู้สึกทึ่งไม่แพ้กันหลังจากที่ได้เห็นคลิปกรรมการมวยไทยที่มีปฏิกิริยาตอบสนองรวดเร็ว จนสามารถช่วยนักมวยได้อย่างทันท่วงที และในคลิปนี้เราลองไปดูกันดีกว่านะครับว่าคอมเมนต์จากชาวต่างชาติบางส่วน หลังจากที่ได้ชมคลิปดังกล่าว พวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เรามาเริ่มกันเลยกับความคิดเห็นแรกนะครับ โดยเขาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า คุณสมบัติของการเป็นกรรมการมวยไทยคือ หนึ่ง ต้องล้มหนึ่งในนักมวยเหล่านี้ได้สอง ต้องมองเห็นอนาคตได้ด้วย ความคิดเห็นต่อไปครับ คลิปนี้ทำให้ฉันรู้สึกเลยว่า กรรมการมวยไทยทุกคนแอบแข็งแกร่งกว่านักมวยด้วยซ้ำ แต่พวกเขาเลือกจะใช้สติปัญญาและพลังของตัวเองไปในทางที่ถูกต้อง คือการเป็นกรรมการแทนที่จะเป็นนักสู้ ท่านต่อไปครับ ในช่วงเวลาที่นักมวยกำลังเจ็บปวด ทรมาน และหมดสติ กรรมการเหล่านี้เหมือนเป็นเทวดาที่คอยปกป้อง ไม่ให้พวกเขาถูกทำร้ายจนหมดสิ้น ขอบคุณกรรมการทุกคนบนโลกนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม ท่านต่อไปก็ได้เข้ามากล่าวไว้ว่า กรรมการมวยไทยนี้สุดยอดจริงๆ พุ่งเข้าไปป้องกันหัวของนักมวยที่กำลังจะล้มลง ต่างจากกรรมการทางฝั่งยุโรปที่ปล่อยให้นักมวยล้มลง แล้วเข้าไปนับอย่างใจเย็น ความคิดเห็นต่อไปครับ พวกเขาคือฮีโร่ตัวจริงในคลิปนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ดูเท่เท่าการเตะขาของคู่ต่อสู้ล้มลง แต่ความกล้าหาญและความเสียสละของพวกเขานี้น่าชื่นชมกว่ามาก ท่านต่อไปครับ ไม่ว่าจะได้เงินเท่าไหร่ บอกเลยว่ายังไม่คุ้มกับสิ่งที่พวกเขาทำ เพราะอาชีพกรรมการมวยไทยคือหนึ่งในงานที่ยากที่สุดในโลกจริงๆ ท่านต่อไปก็ได้เข้ามากล่าวไว้ว่า ทุกคนรู้ไหมว่ากรรมการมวยไทยส่วนใหญ่เคยเป็นนักมวยมาก่อน พวกเขาคือคนที่มีประสบการณ์ในเวทีจริงๆ ความคิดเห็นต่อไปครับ ขอแสดงความเคารพต่อกรรมการทุกคน ฉันชอบมากที่เห็นพวกเขารีบเข้าไปช่วยนักมวยได้ทันท่วงทีที่เกิดอันตราย ท่านต่อไปครับ นี่แหละคือเหตุผลที่นักมวยไทยหลายคนสามารถชกได้เกินหนึ่งร้อยไฟต์โดยไม่เกิดอาการบาดเจ็บทางสมอง ท่านต่อไปก็ได้เข้ามากล่าวไว้ว่า เป็นการตอบสนองที่ยอดเยี่ยมมาก ฉันคิดว่าคงมีกรรมการแค่ไม่กี่คนบนโลกที่สามารถป้องกันหัวของนักมวยในขณะที่นักมวยกำลังจะล้มลงได้ และส่วนมากก็เป็นกรรมการที่มาจากประเทศไทย ท่านต่อไปครับ ขอเคารพอย่างสูงต่อกรรมการทุกคนในคลิปนี้เลย ทั้งความไว ความมีเมตตา และการตัดสินใจที่เด็ดขาดของพวกเขา ช่วยปกป้องนักมวยไม่ให้บาดเจ็บหนักได้หลายครั้งจริงๆ ความเห็นต่อไปครับ มันยอดเยี่ยมมาก คลิปนี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่า กรรมการแข็งแกร่งกว่านักมวย แต่ว่าพวกเขาไม่ชอบการใช้กำลัง จึงหันมาเป็นกรรมการแทน ขอเคารพจากบาเซล ท่านต่อไปก็ได้เข้ามากล่าวไว้ว่า บางครั้งกรรมการเองก็ต้องเสี่ยงชีวิตในเวที เพื่อปกป้องนักมวยที่แพ้จากคู่ต่อสู้ที่ขาดความเคารพ ขอชื่นชมกรรมการทุกคนที่ทำงานด้วยหัวใจอย่างแท้จริง ความเห็นต่อไปครับ จังหวะคิกบล็อกนั้นยอดเยี่ยมมาก แต่พูดตามตรง ถ้าคุณมีประสบการณ์พอ ก็จะอ่านท่าทางและจังหวะของนักมวยได้เลยว่า หมัดหรือศอกกำลังจะมา และกรรมการมวยไทยส่วนใหญ่ก็ล้วนเคยเป็นนักมวยที่มีประสบการณ์สูงมาก่อน ท่านต่อไปครับ กรรมการมวยไทยนี่คือที่สุดแล้ว น่าทึ่งจริงๆ ที่เห็นพวกเขาปกป้องนักมวยได้อย่างรวดเร็ว และแข็งแรงขนาดนี้ จะเป็นกรรมการมวยไทยได้ ต้องมีร่างกายที่ฟิต และแข็งแรงสุดๆเลยล่ะ ท่านต่อไปก็ได้เข้ามากล่าวไว้ว่า มวยไทยเป็นกีฬาที่ออกอาวุธได้หลากหลาย ซึ่งเป็นงานที่ยากสำหรับกรรมการ ฉันรู้มาว่ากรรมการมวยไทยได้รับค่าจ้างเพียงน้อยนิด ต่างจากค่าจ้างของกรรมการมวยสากลในอเมริกา ซึ่งได้รับค่าจ้างประมาณหลายหมื่นดอลลาร์ต่อปี และกรรมการที่ได้ตัดสินในไฟท์ที่ถ่ายทอดสด อาจจะได้รับค่าจ้างสูงถึงหลายแสนดอลลาร์ต่อปีเลยทีเดียว ซึ่งกรรมการมวยสากลเป็นงานที่ง่ายกว่ามาก ถ้าเทียบกับกรรมการมวยไทย ความเห็นต่อไปครับ ขอเสียงปรบมือให้กรรมการเหล่านี้หน่อยเถอะ พวกเขาช่วยชีวิตนักมวยไว้จากการบาดเจ็บหนัก บางคนอาจถึงขั้นเลิกชก ถ้าไม่มีกรรมการเข้าช่วย ท่านต่อไปครับ กรรมการแบบนี้แหละที่กำลังช่วยชีวิตผู้คนจริงๆแม้นักมวยจะยังไม่หมดสติแต่การโดนซ้ำที่ศีรษะโดยไม่ป้องกันสามารถเพิ่มความเสียหายต่อการบาดเจ็บทางสมองหรือภาวะสมองเสื่อมในอนาคตได้มากเลยขอขอบคุณขอให้พระเจ้าคุ้มครองพวกเขาเพราะพวกเขากำลังช่วยชีวิตคนจริงๆท่านต่อไปก็ได้เข้ามากล่าวไว้ว่า สุดยอดมากกรรมการหลายคนตัวเล็กกว่านักมวยแต่ก็พุ่งเข้าไปขวางหมัดและศอกโดยไม่ลังเลเพื่อปกป้องนักมวยที่ล้มลงนั่นแหละคือความกล้าหาญของจริง ท่านต่อไปครับ พวกเขาไม่ได้เป็นแค่กรรมการแต่คือนักรบในแบบของตัวเองที่กล้าพุ่งเข้าไปอยู่ระหว่างนักสู้สองคนเพื่อปกป้องชีวิตผู้อื่น ท่านต่อไปก็ได้เข้ามากล่าวไว้ว่า ฉันเข้าใจดีว่าคนดูหลายคนอยากให้ไฟท์ดำเนินต่อไปแต่มองอีกมุมฉันขอถอดหมวกให้กับกรรมการทุกคนจริงๆเพราะพวกเขาไม่ได้แค่หยุดไฟท์พวกเขากำลังช่วยชีวิตนักสู้เหล่านั้นป้องกันไม่ให้เกิดความกระทบกระเทือนทางสมองหรือจบอาชีพหลังการชกเพียงครั้งเดียวพวกคุณคือฮีโร่ตัวจริงบนเวทีนี้เลย ขอมีเห็นต่อไปครับ ฉันดูการชกมานับไม่ถ้วนจากทั่วโลกแต่กรรมการมวยไทยอยู่ในอีกระดับหนึ่งจริงๆพวกเขาไม่ได้แค่รักษากติกาแต่ปกป้องชีวิตคนด้วยการพุ่งเข้าไปขวางระหว่างนักมวยโดยไม่ลังเลหรือคว้าศีรษะของนักมวยที่กำลังจะล้มลงเพื่อไม่ให้กระแทกพื้นนั่นไม่ใช่แค่งานแต่มันคือหัวใจความกล้ากรรมการเหล่านี้สมควรได้รับความเคารพไม่แพ้นักมวยเลยจริงๆและความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ ไม่มีใครต้องตายในเวทีถ้ามีกรรมการที่มีคุณภาพแบบนี้อยู่ จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับความคิดเห็นของชาวต่างชาติบางส่วน พวกเขาอาจไม่ใช่คนที่ได้รับเสียงปรบมือเหมือนนักมวยบนเวทีแต่ทุกครั้งที่พวกเขาพุ่งเข้าไปอย่างไม่หวั่นกลัวคือการปกป้องชีวิตหนึ่งชีวิตไว้ด้วยความกล้าหาญและนั่นคืออีกด้านหนึ่งของมวยไทยที่เต็มไปด้วยความเป็นมนุษย์ความไวและหัวใจที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้นักสู้คนใด และเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับกรรมการมวยไทยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ท้ายนี้ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่อดรนทนฟังกันมาจนจบคลิปหากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้พอใช้ได้แล้วแล้วก็รบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ